เออครับดูเพจเนี่ยดูเพจดูมีเนียไม่
จริงปะ เออเว้ย
เพจเนี่ยไม่เหมือนบ้านเรา
เหมือนว่าเราจริงนะ
ครับ
ไป วันนี้กบดำจะพาเพื่อนๆไปดูของขลัง นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ เขาจะปั้นดินให้เป็นดาวนะครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ นี่มันรถอะไรกันเนี่ย ทำไมมาถึงได้เก๋าขนาดนี้ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ นี่มันสุดยอดของรถเลยนี่หว่า โอ้โหไปขุดมาจากไหนเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่ายังมีหลงเหลืออยู่ ในประเทศของเรานะครับ ปกติไอ้พวกนี้มันจะอยู่แถวทุ่งสวรรณา <laughs> นะครับไม่ใช่ไงฮีน่านะ ไอ้นี่มันคือรถอะไรอ่ะเพื่อนๆช่วยผมดูหน่อย ทำไมสภาพมันถึงได้ยับเยินถึงขนาดนี้ จากการมองรถคันนี้ไม่ตกกว่า40 ปี
นี่บ้าหรือเปล่า
นะครับโอ้โหสุดยอดเพื่อน
ฮะ
เขามาทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาจะปั้น ดินให้เป็นดาว โอ้พระเจ้าจอร์จ มัน รายคาม ความเก่าของมันดูเพื่อนๆนี่คิ้วแท้นะ โอ้โห แตกรายงาขนาดนี้ ผุขนาดนั้น มันจะปั้นให้เป็นดาวได้เหรอ ดูครับเพื่อนๆ มันคือหมากระโดด นะครับแต่ไม่รู้กระโดดอะไรกระโดดหนีหรือว่ากระโดดอะไร ยางกอไก่ ดูกระทะ ดูช่วงล่างโอ้โห RN46 โหที่มันเดิมทุกชิ้นเลยดูยันกันชนนะเพื่อนๆดู โอ้ยอย่าบอกนะว่า ซุปเปอร์จะปั้นดินให้เป็นดาว
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โอ้ยเพื่อนๆคิ้วแท้ด้วย ตัวนี้ตัวแท้นะต้องบอกว่าตัวแท้นะ โอ้โห ดูช่วงล่างเดิมหมดนะเดิมสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยดู คานคืนของตัวเดิมมาเลยอ่ะ ว้าว หายากครับ โอ้ผมอยากรู้รายละเอียดแล้วอะ อยากรู้รายละเอียดแล้วว่า เขามาทำไม เขาจะมาทำอะไร หรือเขาจะ เอาไปเก็บ
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้โห เท่นะ เท่จริงๆนี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรแม่ยังมองเท่เลยเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวไปคุยกับทรงดีกว่า ครับสำหรับวันนี้ผมอยู่สำนักซุปเปอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า คันนี้ เจ้าของเขาเอามาให้ทรงทำอะไรนะครับ เพราะมองจากสภาพแล้วเนี่ย ผมใช้คำว่า มันต้องเก็บทั้งคันนะครับ แต่ก็คงจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะมองแล้วนะ ก็ เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนที่มันจะเป็นดาวเราก็ต้องมาดูดินก่อนนะครับ
โอเค
สภาพประมาณนี้เลย โอ้โห คานเดิม อ่ะโอเค คุยกับสงดีกว่า จะรู้อยากรู้รายละเอียด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สอง
ฮะ
คันนี้มันมาทำอะไร
เอามาอยากกลับเป็นหนุ่มเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย มันจะกลับได้อะไรเอียงกระเทเล่กระเป้อย่างเงี้ยสอง
ก็เหนื่อยหน่อยพี่
เหนื่อยหน่อยอ่ะมาดู
ทำได้ครับ เคยปั้น106ไปหลายคันแล้วครับ
โอ้ย คนที่เล่นรุ่นนี้จะเป็นคนที่ใจรักมากเลยสอง
ใช่ครับ
แล้วเป็นรถที่แม่งไม่ได้หาง่ายนะเว้ย
ครับหายากรถในตำนานเลยเนี่ย
ไอ้นี่ต้องใช้คำว่าแหวก
จุดกำเนิดกระบะคานแข็ง
40 ปี
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเพื่อนๆ
ครับ นี่ เจ้าของ
โปรเจกต์ของมันคือ
บิวช่วงล่างใหม่หมดเลยครับทุกอย่างให้เหมือนกับสมาเหมือนใหม่หมด
หมายความว่าชุบชีวิตใหม่
ใช่ครับช่วงล่างใหม่หมด
แล้วเราจะชุบได้รถสภาพตรงอ่ะจะชุบได้ไหม
ได้ครับ
เหรอ
ครับ
ชุบ ช่วงล่างด้วยหรือว่าเก็บทั้งคันเลยไหมหรือว่าจะช่วงล่าง
เก็บช่วงล่างทั้งหมดเลยแล้วก็เก็บ body ด้วยครับ body นี่ก็ปั้นใหม่หมด
ก็คือบิ้วทั้งคันนะว่างั้นอ่ะ
ใช่ครับบิวทั้งคัน
โอ้โหดูกระจังหน้าแม่งเก่าที่หายตรงนะ
ครับนี่ตัวไฟกลมจะเป็น4ช่องครับถ้าเป็นไฟเรียบจะเป็น6ช่อง
โอ้ย ไอ้นี่ของมันเลยไหมเนี่ย
ของมันเลยครับ
เฮ้ย มันไม่ได้หาง่ายนะตัวนี้สอง
โอ้หาโคตรยากพี่
มันขุดดินหาเลยนะเนี่ย ถ้าอยู่ในป่านี่ก็ช้างเผือกเลยนะเว้ย
ใช่ครับ
อ๋อเจ้าของเขาเอามาให้ ชุบชีวิตมันใหม่ใช่ไหมทรง
ใช่ครับ
และ
เขา
ตอนที่ทรงรับงานนี้ทรงมองว่าทรงจะชุบชีวิตมันได้ไหม
ได้ครับเพราะเราเคยผ่านประสบการณ์นี้มาอยู่ครับ
ได้ อ๋อเราเคยผ่านสมรภูมินี้มาแล้ว
ใช่ ใช่ครับคัสซี106
ไอ้เรื่องชุบชีวิต
ใช่ครับ
รถชุบชีวิตเด็กเนี่ยทรงถนัด
เด็กไม่ถนัดครับ
อ๋อก็คือง่ายๆเจ้าของเขาจะมาให้ทรงจัดใหม่ทั้งคัน
ใช่ครับจัดใหม่
โดยที่ช่วงล่างบิ้วใหม่เป็นของเดิมหรือว่าเปลี่ยนใหม่เลย
บิวใหม่ของเดิมครับ
อ๋อก็คือเก็บทรงนี้ไว้
ใช่เก็บทรงนี้ไว้ครับ
แต่เราจะบิ้วให้มันแบบออกแนว standard เหมือนเดิมแต่ว่าใหม่ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใหม่ คัสทรงคัสซีทุกอย่าง
เพื่อนๆดูนะครับช่วงล่าง
บิวใหม่หมดครับ
มันเดิมเดิมหมดเลยนะคันนี้ต้องบอกเดิมนะครับ
ครับ
แล้วต้องบอกว่ามันไม่ได้หาได้ง่ายนะรุ่นนี้ โหเจ้าของเขา
รถผีสิงครับ
รถผีสิงนะเจ้าของเขาหาเก่งมากเลยอะ ครับ เดิมทุกชิ้นนะ
ครับเกือบทุกชิ้นครับ
เกือบทุกชิ้นอ่ะ
ครับ
ดูยางเยิงดิกอไก่ มันชนแม่งก็เก้าเก่าเนี่ย
ใช่ชนเดิมเลยครับอันเนี้ย
แม่งสวยว่ะ สวยสวย เห็นแล้วน้ำลายไหล
ฮะน้ำลายไหลนี่คืออะไร
แต่ซื้อ มันสวยไง
อ๋อ
มันสวยมันไม่ได้อย่างอื่น
มันสวยแบบเก่าๆนะ
สวยประกอบเก่าครับจริงๆเนี่ย
ใช่
ถ้าขับแบบนี้บนถนนแม่งก็เท่นะเว้ยนี่เพื่อนๆดูคิ้วคิ้วก็คิ้วเดิมอ่ะ
คิ้วเดิมครับ
เพราะตัวนี้ค่อนข้างจะหายากนะ
ใช่ครับมันมีโป้งของมันอยู่
เนี่ยเพื่อนๆดูครับ โป่งก็โป่งเดิมเนี่ย
ใช่
ยังอยู่ทุกชิ้นอ่ะ
มีหายข้างนี้หาย เดี๋ยวจะหาวิธีทำอยู่ครับเนี่ย
โอ้ยสบายสองทำได้อยู่แล้ว ก็เพื่อนๆดูนะครับคันนี้ วันนี้ผมมาถ่าย แนว ที่มันมาแบบดิบๆอย่างนี้ให้ดูนะมาแบบบอบช้ำอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวทรงซุปเปอร์เขาเนี่ย เขาจะปั้นดินให้เป็นดาวนะครับ เขาเรียกปั้นอะไรวะ ปั้นผีให้เป็นคนไหม
โอ้ รู้เรียกไม่ถูกเลยครับ
เรียกไม่ถูกกับปั้นดินให้เป็นดาวแล้วกันนะครับ ดูครับ คิ้ว ลงระบาเดิมหมดกระบองกระบะเดิมหมด
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังอย่างว่าตามสภาพกาลเวลานะ
ครับ
คือรถสไตล์อย่างเงี้ยเอาง่ายๆเราถึงเราไปบ้านนอกเราก็ไม่ค่อยเห็นนะสง
ไม่เห็นครับ
ก็จะเห็นรถ standard ทั่วไปนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ ใน คนที่เล่นออฟโรดก็ยังมีสภาพดีๆเก็บไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
มีคนที่เขาอนุรักษ์ที่เขาเก็บไว้เยอะ
อนุรักษ์ไว้ใช่ครับ
เนี่ยมันเดิมหมดนะครับดู
ครับ
ลงล้อเห็นไหมครับ เป็นออฟเซ็ตเดิมหมดเลยนะ
ใช่ครับกันชนท้ายนี่คลาสสิกมากเลยครับเจ้าของจะอนุรักษ์ไว้ครับแต่ให้ผมขึ้นเหล็กใหม่
เนี่ย เนี่ย อย่าบอกว่าเป็นของเดิมมานะ
ดู ของเดิมครับดูเพจเนี่ยดูเพจอลูมิเนียมไม่
จริงป่ะ เว้ย
เพจอลูมิเนียมไม่เหมือนบ้านเรา
ไม่เหมือนบ้านเราจริงเว้ย
ครับ
เฮ้ย แสดงว่าไอ้พวกนี้มีตั้งมาตั้งนานแล้วดีกันชนเนี่ย
ครับ
โอ้มันจริงเดิมจริงด้วยเว้ย เพื่อนๆดูครับดูนี่ดูเพจนี่ตีนไก่ไม่เหมือนบ้านเรานะดูตามันครับ
ครับ
นี่คานแข็ง RN ใช่ไหมสอง
ใช่ครับ RN46 ครับช่วงยาว
RN 46 ช่วงยาว
ถ้าช่วงสั้นจะเป็น36หายากกว่าอีกครับ
ช่วงสั้นยังพอหาได้นะหรือว่าหายากกว่า
หายากเหมือนกันครับ
เหรอ
ครับ
โอ้เนี่ยเนิบแม่งตับเบลอเลย เอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า คันนี้อาจจะใช้เวลาไหมสง
โห ถ้าพูดถึงต้องแยกเป็นส่วนนะพี่ ส่วนช่วงล่างอะผมทำประมาณเดือนหนึ่ง ใช่ครับแต่ส่วน body เนี่ยคือน่าจะนานครับน่าจะอยู่3 เดือนถึง4 เดือนนะครับ
แต่
ใช่
ก็คุ้มอ่ะ
ครับ
รอได้เจ้าของเขารอได้อยู่แล้ว
ครับ body นี่ผมทำช่วงคัสซีผมทำประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ
นะครับ รถผีสิงเว้ย
ครับ
เอาละเว้ยมาเจอหมอสงจะปราบผีสิงอยู่เปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยว ครับเดี๋ยว
ปราบอยู่ไหม
ก็เหนื่อยอยู่ครับกว่าจะปรับได้
<laughs> ดูท่าทางผีแม่งประยศ
โอ้โหเหนื่อยมากพี่สภาพมาไงครับเดี๋ยวตอนยก body ออกแล้วเหลือแต่คัสซีเดี๋ยว
ถ่ายให้ดู
ถ่ายให้ดูครับ
โอเค
ว่าคัสซียกออกแล้วเหลือคัสซีสภาพที่มันเป็นอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวถ่ายตอนบิวเสร็จแล้วด้วย
เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยดิ โอ้โหดูสิ โอ้แต่หายากนะรถยังเก็บสภาพได้ขนาดนี้ตรงเนาะ
หายากครับ ครับ
โอ้เพื่อนๆดูแม่งเก่าที่หายเลย
ข้างในก็ปรับปรุงนิดหน่อยครับเพราะว่าเจ้าของเขา ยังไม่ได้สั่งไว้ว่าให้บิวภายในใหม่ด้วยไหม ครับแต่พวกนี้เป็นของเดิมหมดผ้าเดิม ใช่ผ้าเดิมหมด พวงมาลัยเดิม
รถตัวนี้สมัยก่อนป่าไม้เยอะนะ
เยอะครับก็ต้นกำเนิดเลยพี่
สมัยก่อน ต้นกำเนิดของก่อนจะเป็น 106อะนะ
L ใช่ครับก่อนเป็น กระบะคันแข็งเนี่ยนะครับต้นกำเนิดกระบะคันแข็งเลย
โอ้ดูตำแหน่งเกียร์ครับนี่ก็เกียร์เกดงเกียร์เดิมมาเลยสง
เดิมครับ
ไอเครื่องมันเครื่องอะไร 4Y
ตัวนี้เป็นเครื่องนี่ครับเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่เป็นเครื่อง ฮีโร่แล้วแต่ยังใช้เกียร์เดิมอยู่4เกียร์
อ๋อ เกียร์4เกียร์นะครับเพื่อนๆโอเคเครื่องคงไม่ต้องดูกันละก็
ครับ
เอาแล้วกันเพื่อนๆคอยติดตามคันนี้นะครับคันนี้สงบอกว่าใช้เวลาพอสมควรแต่ผมว่า
ใช่ครับ
สงซุปเปอร์ก็ทำได้อยู่แล้วนะครับเจ้าของ ต้องไว้ใจซุปเปอร์ถึงได้เอารถมาให้ทำเนี่ยแสดงว่า
ครับ
เขาต้องมั่นใจนะครับแล้วก็สงเขาบอกว่าใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าคันนี้เอาง่ายๆคือบิ้วหมดบิ้วทั้งคัน
ครับ ใช่ครับทุกอย่าง
ชุบชีวิตมันนะครับ
ใช่ครับ
ให้มันมาสดใสปิ๊งปังเหมือนยุคนี้ยุคเรานี่เขายุคอะไรนะ
โอ้โห
ยุคสมัยใหม่แล้วกัน
ใช่สมัยใหม่อะ
กับยุคเมื่อ40 ปี 30 ปีที่แล้วเนี่ย ก็จะปั้นให้มัน
นี่ก่อน90ไง
ก่อนดิ
<laughs> แต่ว่าก็ฮะ
เกิดยัง สงเกิดยังวะ
น่าจะเกิดแล้วมั้งอุ้ย
เกิดแล้วเรายังเด็กอยู่นะ
ยังเป็นเด็กอยู่มั้งอันนี้
ยังเด็กน้อยอยู่
ครับ เรานี้บอกงี้เรารู้อายุเราหมดเลยนี่
รู้หมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยคนก็ว่าพี่นะ50แล้วยังทำตัวเป็นเด็กอยู่
ครับ
อย่าไปซีเรียสคนเรานะครับก็เดี๋ยวผมจะตามคันนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆดูขั้นต้นของมันไปก่อนกับรถที่มา มาเดิมๆมาดิบๆมาผุๆโบๆอย่างเงี้ยนะครับดูว่าเดี๋ยวทรงเขาจะปั้นให้มันเป็นดาวเนี่ย แล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับแต่ผมในประสบการณ์ที่มองเนี่ย ผมว่ารถรุ่นนี้นะทรงความรู้สึกพี่นะ
ครับ
ทำให้มันใหม่พอแล้วเก็บสเต็ปแบบนี้ไว้
ใช่ ครับเก็บสเต็ปแบบนี้ครับ
แล้วมันจะมองอะไรที่มันเก่ามากเลย มันไม่
เจ้าของรถต้องการกระทะล้อไว้เหมือนเดิมด้วยครับใส่ยางกอไก่เหมือนเดิม ครับ
เพราะว่ารถ เราไม่สมควรทำไปเล่นอ่ะ
ครับ
เราทำไว้อนุรักษ์มันไว้นะครับรถตัวนี้นะ
ใช่ ครับ
โอเคก็ ประมาณนี้เพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวคอยดูคันนี้เรื่อยๆนะครับติดตามเรื่อยๆนะครับว่าซุปเปอร์เขาจะ
ครับ
ทำออกมาโดดเด่นขนาดไหนอ่ะส่งทิ้งเบอร์โทรหน่อย
ครับก็085นะครับ1739597ครับ
ถ้าสนใจจะบิ้ว
ครับ
สนใจจะสร้าง
ได้หมดครับ
เข้ามา
ครับ
โอเคครับ
บิวคัสซีก็ถ้าเกิดไอ้นี่ให้ผมบิวคัสซีอย่างเดียวก็ได้ครับก็คือทอดหัวออกทอดอะไรออกมาแล้วก็ยกคัสซีมาได้ครับ
ก็คือง่ายๆรับหมดแหละ
ใช่ครับคัสซีช่วงล่างอะไรครับ
งานสีบิวสีก็รับ
ครับ ครับก็อย่าง106ก็ทำไปหลายคันอยู่ครับ
ไปติดตามเอาเนาะ
ครับ
ลองติดตามดู โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ คันนี้นะครับเพื่อนๆรอชมนะใช้เวลาสักนิดนึงแต่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตลอดนะครับว่า ในการทำมันเริ่มจากจุดนี้จุดนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ใครสนใจก็ ทิ้งเบอร์โทรไปแล้วนะครับสำหรับซุปเปอร์นะคลิปนี้คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดแชร์ แล้วก็ ฝากพริกทอดล่าแรกด้วยนะฮะ แล้วก็สินค้าออฟโรด ADM นะครับฝากด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา โอเคครับ คลิปนี้คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปแล้วก็รอชม ผมไม่เรียกรถผีสิงนะเพราะรถผีสิงมันในฮีโร่ อันนี้ต้องรถอะไรวะ
ก่อน
มันก่อนรถผีสิงอะ เป็นอะไรสิงวะงั้นประมาณนะเพื่อนๆ
ประมาณแล้วครับ
ประมาณนั้น
ใช้ศัพท์เดียวกันได้ครับ
ใช้ศัพท์เดียวกันนะครับมันเก่ายิ่งหายเลยอะโอเคครับ